เข็นรถแม่งมา
ไปดู
เออแจ๋วแจ๋วนี่ นี่ กระบองกระบอง
ขึ้นรถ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 ไอ้เหี้ยขึ้นรถมึงชนเลยมึงชนเลยชนให้หมดเลย
ไอ้เหี้ยรถล็อก รถล็อกรถใครเอาขึ้นด้วย
รถใครรถล็อกอ่ะ
ฮัลโหลมึงเล่นเลยมึงเล่นเลยมึงเล่นเลยมึงตีเลยมึงเอาเลยมึงตีเลยเนี่ยมึงเอาเลยเอาเลย มึงตีเลย มึงตีเลยมึงตีเขาเลยมึงเอาเลยมึงเอาเลย
เฮ้ยมึงอย่าชนแบบนั้น
เอาเลย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ระเบิดเองเลย
โอ๊ย
โอ๊ย
ล่วงจัดไอ้เหี้ย
ตีเลย
โอ้ย ไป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 
พี่ซินจะไประเบิดประตูหน้าบ้านนะ
โอ้ยไอ้เหี้ยโดน สกัดดาวรุ่งอีกแล้ว
ไอ้ใครมึงไม่น่าหรอกเอาจริงไม่น่าเข้ามา
โดนยิงโดนยิง
ไอ้ใครโดนไอ้ใครโดน
พี่ซิน
โอ้ยไอ้เหี้ย โดนยิงนะโดนยิงโดนยิงโดนยิงด้วย
เล่นไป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 ระ
วังระวัง
ตายแล้วโดนยิงเล่นไปเล่นไปเกี่ยวศพเกี่ยวศพ
อุ้ยไอ้เหี้ย อุ้ยโดนช็อตโดนช็อต
ยิงไว้คุมไว้สแกนคุมไว้สแกนคุมไว้
มึงจับศพผมไว้หลังบ้านดิ จับศพผมไว้หลังบ้านดิบางคนบางคน เดี๋ยวออกมาแล้วจับศพดิ
อุ้ยเหี้ย ตีดิตีดิลุมตีดิ
ฮัลโหลเนี่ยว่าทำกันด้วยเพื่อนเพื่อนด้วย
ดิเกี่ยวศพดิ
ดีด้วยนะพี่ คนไปหลังบ้าน ตายนี่
บูทเลยพี่บูทเลย กลางไฟเอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อนเรามาเอาเพื่อนเรามาเอาเพื่อนเรามา
ไอ้มีดดูตัวปืนหน่อยดิมีดอ่ะ
ผมไม่ตายแล้วตายเลยพี่
ผมโดนเอาไปพี่โดนเอาไป
โอ้โหไอ้เหี้ยลงอยู่นี่เลยเหรอไอ้สัตว์
ชุบอยู่ชุบอยู่ผมชุบอยู่ชุบรีพี่จอน
ชุบก่อนชุบตอน
ตายพี่ตาย
ชุบแล้ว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 
ไม่ทันไม่ทันไม่เป็นไรไม่เป็นไร ชุบก่อนชุบก่อน
ไม่น่าทอมพี่ทอมตายอยู่กลางไฟน่ะ
ตรงขวาก่อนตรงขวาก่อนพี่ จะขี่กลับมาขวา
ชุบอยู่
ฝั่งขวาหน่อยได้ปะฝั่งขวาหน่อย
ฝั่งขวาหน่อยครับบ้านคือเฮียอยู่คือเฮียอยู่
ขวาหน่อยขวาหน่อยปืนอยู่ข้างบนน่ะ
ตำรวจเรื่องขายเยอะตำรวจเรื่องขายเยอะเรื่องขายเยอะตำรวจเรื่องขายเยอะ ตำรวจกับเรื่องขวาเรื่องขายเยอะ
เฮ้ยเห็น โดนกูแน่คนเนี้ย โดนกูแน่คนเนี้ยเฮ้ยเฮีย โอ้กูตายแล้วมั้ง โอ้โห
เฮ้ยคาตีนเขาเลย
งูมันไปงูมันไป
เข้ามาเลยข้างหน้าหน่อย
ไม้อะไรวะนะเฮ้ยมีไม้อะไร
ปล่อย
เป็นหลอดฉีดยาเหรอเป็นหลอดฉีดยาป่ะเนี่ย เข็มเหรออุ้ย
เราเพื่อนไปเอาเพื่อนไป
โอ้ยสวยพี่เอลสวย
ระวังถอยมาถอยมา
เฮ้ยเสียงยังหายดิ
เล่นไปเล่นไปเล่นไปเล่นต่อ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 
แคนเซิลแคนเซิลไปเลยเล่นไปเลยเล่นเฮ้ยเสียงดังๆดิ
ไปเล่นไปเล่น
เสียงดังๆดิ
ได้เสียงดังๆ
เฮ้ยเพื่อนหายเยอะเพื่อนหายเยอะเพื่อนหายเยอะ
เฮ้ยเสียงดังๆหน่อยเฮ้ยเสียงดังๆหน่อยพวกมึงเสียงดังๆหน่อยพวกมึงเสียงดังๆหน่อย
กูรู
เสียงดังๆหน่อยเสียงดังๆหน่อย
ไอ้เหี้ยบาดีกูว่าแล้ว
ตำรวจอย่างเงี้ยตำรวจมึงคุยเยอะ
คุยเยอะมึงอย่างเงี้ยมึงอย่างเงี้ยพูดไปมึงพูดดิมึงพูดดิมึงพูดดิพูดดิ
พูดอยู่
นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยมีปากมีเสียงไอ้เหี้ยมาดิ
กูไม่คุยกับมึงเฮ้ยกูไม่ได้คุยกับมึงเฮ้ยอย่าหลุดเฮ้ย เฮ้ยกูไม่ได้คุยกับมึงเฮ้ยพูดอะไร
เห็นไหมชุบเพื่อนด้วยอย่าลืมดูเพื่อน
ไอ้เหี้ย
ดูเพื่อน อย่าลืมดูเพื่อนอย่าลืมดูเพื่อนหาเพื่อนช่วยเยอะ
ทำไมวะ
คือเพื่อนเยอะ
เพื่อนไปไหนหมดวะไหนปะ
โอ้โหเพื่อนกูอยู่ข้างหน้าหมดเลยสัตว์
ๆคือเพื่อนเยอะ
รถแม่งบัก
ไปดู
เออแจ๋วแจ๋วนี่ นี่ กระบองกระบองกระบอง
อ๋อกูโดนยิงอีกแล้ว
แจ๋วแจ๋ว เฮ้ยทำไมเขาลุกไวไอ้แกยิงดีๆดิเออ
พยายามอยู่พี่แต่ว่า
โอ้ยใครมา
ช่วยหน่อยช่วยพี่หน่อย
ยิงให้หน่อยพี่สแกนยิงให้หน่อยยิงยิงยิง
อยู่ยิงอยู่อยู่
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
พี่โตลงไป ในหลุม
ตีกันเดี๋ยวตี
ติดรถอ่ะ
กูว่าแล้ว
โอ้โหดูดิดู taser
กำลังอยู่พี่
S S S
ได้แค่นั้นแหละ
S S โอ้โหไปตายสักที
ยิง
กูโดนช็อตอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไปพี่สรุปกระบองมันสับ
ตำรวจมึงดูเพื่อนหน่อยดิเพื่อนหายเนี่ย
กูก็มีคำถามเหมือนกัน เอ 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 เอ
แน่จริงก็ปล่อยให้ลงไปดิ
เรียบร้อย
ไปเลยพี่ไปเลยพี่ไปเลยผมโดนพี่เตือนรถพี่เตือนรถ
เดี๋ยว จัดการเองเอ
ตัวด้วย
เอ
ทั้งเทเซอร์ทั้งลูกซองเลย
พี่ฟิกกี้พี่
เรียบร้อย ไปลุยต่อ
ไม่ตำรวจอ่ะเอารถมาขยับหน้ารถหน้าบ้านเขาหน่อยตำรวจโน
ไปยิงหน่อย
เอาคู่เลยทำไม่ทัน
เฮ้ย
หลังบ้านบลึบเลย
ตาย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 
เออพี่ติ๊กนะพี่ติ๊กอะดูดิดูพี่ติ๊กดิ
ใครงัดประตูหน่อย
ไม่ต้องบัฟพี่ปุ่มมึงไม่ต้องบัฟ
ใครเอารถมาเคลียร์ใครเอารถมาเคลียร์หน่อยใครรถมาเคลียร์ทางเข้าหน่อย
ใจเย็นเก็บรถไป
พี่ปุ่มมึงไม่ต้องบัฟพี่
เสียงดังเขา
<laughs>